เดี๋ยวมาดูก่อนและหลังการเปลี่ยนแคปกันนะครับ เรามาดูก่อนเปลี่ยนแคปนะครับ กดเบอร์ 1 นะครับ หมุนช้ามากนะครับ แรงพัดลมไม่ออกเลยนะครับ นี่ครับ แรงพัดลมแทบไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก่อนเปลี่ยนแคปนะครับ ได้มาแล้วนะครับ แคปพัดลมตั้งโต๊ะ ราคาตัวละ 40 บาทเองครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังการเปลี่ยนกันนะครับ นี่ครับ นี่ ค่าตรงตามตัวเก่าเป๊ะ นี่ครับ เปลี่ยนแคปเสร็จแล้วนะครับ เบอร์ 1 ครับ ลองดูนะครับ นี่ แรงครับ Mission Complete นะครับ ประสบความสำเร็จครับ สรุปตัวละ 40 บาท พัดลมแรงได้ครับ